เนาะ
ชื่นใจยังชื่นใจไหมร้อนร้อน
เย็นชื่นใจลูกเย็นชื่นใจเออ
ร้อนไหมร้อนไหม
สวัสดีครับกันแล้วครับยัง
คุณครับ
ครับ
เออสวัสดีครับ
เสียงกันเร็วเสียงกันเร็วครับผมเสียงกันเร็ว
ครับ ไหนหิวอีกไปชี้อีกหิวว่า
เอา
เอาอีก
เอาตัวไหนกะทิเหรอลูก กะทิเฉยๆรอก่อนลูกเอามา เอาเดี๋ยวรอก่อน นั่งลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงรอรอเออเอา
ต่อต่อคิวต่อคิว
ต่อเกียวกันลูกเอานิ่ง
ต่อคิว
เอา
รอซื้อไอติมอยู่นะคะ
คร
มาแล้วเอามาแล้ว
ับ ขอบคุณครับกันแล้ว
ครับ
ครับผมกันแล้ว
โอ้ยไม่ขอบคุณเลยอัพเลย งับเลยอร่อยอร่อยชื่นใจ
พอยังสี่อันแล้วนะลูก
ชื่นใจเสียนชื่นใจ ครับ
ครับ